สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเพื่อนๆพบกับเสี่ยวลิงเช่นเคยนะครับ วันนี้เสี่ยวลิงก็จะพาทุกท่านมาเปิดดูตำราเก่าๆของ พระสมเด็จสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี นะครับ นี่คือ สมเด็จ เหนือหัวนะครับ สร้างจากดอกไม้พระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผสมพุทธคุณและว่านมงคล กว่าเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยมันลอกออกแล้วเนี่ย ชนิดของวัดทั่วพระราชอาณาจักร พระเถระ ปลุกเสก เจ็ดร้อย เจ็ดสิบอำเภอ พิธี พุทธาภิเษกณ วัดระฆังโฆสิตาราม พระเกจิอาจารย์เจ็ดสิบหกจังหวัด สมโภช ห้าภาค ห้าพระ อารามหลวง สถาปนา พระสมเด็จ เหนือหัว ห้าสี ครั้งแรก ชาวไทย สีขาว เนื้อ วัดระฆัง สมโภชใหญ่ ภาคกลางเป็นของชาวกรุงเทพและภาคกลาง สีเหลืองในหลวงสมโภช ภาคใหญ่ เมืองเหนือ เป็น ของชาวล้านนาภาคเหนือ สีเขียวพระแก้ว สมโภชใหญ่ริมโขงเป็นของชาวอีสาน สีชมพูทิพย์ สมโภชใหญ่ภาคตะวันออกเป็นของ ชาวภาคตะวันออก สีน้ำทะเล สมโภชใหญ่ ปากใต้ เป็นของชาวภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน ที่ระลึกการจัดสร้าง ที่ระลึกการสร้าง อุโบสถสองกษัตริย์ รวมถวาย เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แปดและ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นี่นะครับ ตรงนี้มันขาดนะมันเก่านะอายุนานหน่อย จะมีเส้นตรงนี้นะฮะดู มาถึงตรงนี้นะฮะเส้นตรงนี้ก็จะมีสองเส้นนะครับ ตรงนี้จะห่างกันหน่อยนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นพิมพ์เป็นฐานนะครับเป็นฐานมา จะมี ร่องตรงกลางนะฮะ มาฐานตรงนี้ มานะฮะ ตรงลงมาแล้วก็จะเฉียงลงมาอย่างนี้นะฮะ สำหรับซุ้มซุ้มก็อย่างนี้แหละตามที่รูปได้เจอแล้วฮะจะจะมีเม็ดพุทธคุณ อันนี้คือด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเฉียงขึ้นมานะครับ ด้านหลัง ฐาน ตรามงกุฎ ด้านหน้าพิมพ์วัดระฆัง สวยๆครับผม ขอบคุณครับ นี่ก็คือตำราของหลวงปู่คูณนะครับ